ครับมื้อนี้เฮียเราก็สิพามาเที่ยวแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอโพธิ์ชัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮา อยู่วัดภูกุมเขา ทางผ่านกาฬสินธุ์ มุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ วัดภูกุมเขา มีพญานาคที่สวยงามที่สุด ในประเทศไทยพี่น้อง แล้วก็มีหลวงพ่อ พุทธรูป องค์งามตอนนี้กำลังสร้างอยู่ เดี๋ยวเฮียเราจะพาไปเบิ่งพี่น้องปะ ตอนนี้ก็ย่างขึ้นมาแล้วพี่น้อง วัดภูกุมเขา นี่ครับแผนที่ มีหลายบอกมีผู้ผางามมีธรรมพระ ธรรมผู้ชิกโตด ทำสินไส้ผู้แพงมาผู้กุมเขา ทำหินสอผาหมด น้ำจากทำเสือทำมืด ของดีเมืองบัวชัยพี่น้องเอ้ย สิเข้ามาก็มา ป้องกันโควิดพี่น้อง ก็ลงซื้อน้ำ <laughs> เป็นระยะห่างพี่น้อง จักโมงแล้วนะครับ นี่เป็นทางเขานะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งสุสานหอยลอยล้านปี นะครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอโพธิ์ชัยเฮาพญานาคที่สวยงามที่สุดพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาเที่ยวมาแวะกราบไหว้บูชาเนาะครับ โอ้ยสวยงามอีหลีพี่น้อง งามหลายงามหลายพี่น้อง ท็าววิรูปักโขพี่น้อง มากราบไหว้สักการะงามคักงามคัก ก็จากด้านหลังของเฮียเรานะครับ ก็จะเป็น ท้าววิรูปักโขนะครับพญานาคที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย อยู่วัดภูกุมเขาพี่น้องอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ทางซีเลน กาฬสินธุ์ กุชินารายณ์พี่น้อง โอ้งามครับงามครับ ต้องมาเบิ่งกับตาพี่น้องเรียนเชิญเด้อของดีเมืองโพชัย